Good morning.
Good morning.
I am Pan Pan.
I am Pan Pan.
Today ดังๆหน่อย Today
Today
I speak English.
I speak English.
Welcome to
Welcome to
Pan Pan and อาจารย์ JJ
Pan Pan and อาจารย์
Channel.
JJ Channel.
วันนี้นะคะจะให้น้องปันปันฝึกพูดสนทนาภาษาอังกฤษ แล้วก็อะไรก็คือให้ฝึกคัดลายมือแล้วก็มีเกมนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากเวลาไม่พอ เพราะว่าฝึกภาษาไทยไปเยอะ ต่อไปน้องปันปันก็จะเขียนคัดลายมือโชว์ให้ดูเขียนสวยๆนะคะ เริ่มเลยค่ะ
ได้ค่ะ
หยิบกระดาษให้เพื่อนๆดูนะ เริ่มเลยค่ะ
โอ้
A ก็คือ ant
Ant นก
พูดดังๆด้วยลูก
B ก็คือ B bird นก
หนูเขียนไปแล้วก็พูดด้วย
C ก็คือ
C
cat แมว
ดีมาก
D ก็คือ dog หมา E ก็คือ
Elephant
elephant ช้าง
ต่อไปเขียน F เลย G เท่ากับอะไรลูก G
เขียนหมายเลข6มากเลย ต้องเขียนตัว Z ก่อนเอ้ย ต้องเขียนตัว C แล้วก็
ดังๆค่ะ พูดดังๆ
ต้องเขียนตัวแบบA B C D E ต้องเขียนตัว F ก็ เขียนตัว F ก็เขียนตามรูปภาพเนี่ยค่ะว่าอ่ะตัว F เขียนแบบนี้ตัว F เขียนแบบนี้ แล้วหนูก็
ต่อไปตัว
ตัว
G ก็คือ
G Apple
G องุ่น grape พูดสิคะ grape
G องุ่น
ต่อไป H
หนู S
hen
Hen แม่ไก่
เขียนเลยลูก
Hen แม่ไก่
อย่าเคาะโต๊ะดังเดี๋ยวเสียง ต่อไปตัว I ice cream
ไอศครีมแปลว่าไอติม
ต่อไปตัว J ก็คือ
ตัว Jet
jet jet
เครื่องบิน
ดีมากใส่ตัว J เลย ต่อไปตัว K king ราชา
King ราชา
ต่อไปตัว L lion แปลอะไรคะ
L Lion สิงโต
ต่อไปตัว M
M
mango
Mango มะม่วง
ดีมาก ต่อไปตัว N nest
N B bird นก
รังนก
B
รังนกลูก
bird นก
ต้องรังนกนะ
ก็รังนกแต่ว่าหนูชอบพูดว่า B bird นก
ต่อไปตัว O
O คือส้ม
orange
Orange ส้ม
ต่อไปตัว P
ตัว P
pig
Pig หมู
ใส่เลย ดีมาก
เหมือนน้องหนูเลยเป็นหนู
ต่อไปตัว Q Queen
ตัวอ้วน Queen พระราชินี
เขียนเลยลูก ต่อไปตัว R
ตัว R rat หอยทาก
rat rat rabbit แปลว่า
Rabbit
กระต่าย
กระต่าย
นะ
กระต่ายกระต่าย rabbit
snail
Snail snail หอยทาก
snail ตัว S
Snail หอยทากหนูชอบมองผิดอีกแล้วโอ้โห
ต่อไปตัว T
เสียงดังฟังชัด ตัว T ก็เป็น
tomato
tomato ก็
มะเขือ
มะเขือเทศ
ใส่ไปเลย
tomato มะเขือเทศ
ตัว U
ตัว U ก็คือ
umbrella
umbrella ร่ม
ร่ม ใส่ตัว U สวยๆอย่างสวยๆเดี๋ยวให้คุณยายคุณตาดูตัว V
ตัว V ก็คือ
vegetable
vegetable ผัก
ใส่ไป W ก็คือแตงโมก็คือ
W ก็คือ
watermelon
watermelon ก็คือ
แตง
แตงโม
เขียนลงไปเลยลูก ตัว X
ตัว X ก็คือเครื่องดนตรี
ระนาดแซกโซโฟนเขียน
ระนาด แซกโซโฟนเครื่องระนาด
ต่อไปตัว Y
ตัว Y
ยักษ์
Yak
จามร
จามรี
ี เป็นวัวชนิดหนึ่ง
เป็น วัว
จ้ะ แล้วสุดท้ายคือ Z
ตัว Z ม้าลาย
Zebra
ซีบะม้าลาย
โอเคเก่งมาก